จะบอกว่าเถอะ
ขอไหม ขอไหม เอานะครับ โอ้ น้องออร์แกนนะครับ เลขปริศนาเพิ่นออกอีหลีนะครับเนาะ 95 ออก 65 นะครับ ไม่ดีนะครับ สำหรับน้องออร์แกนเนาะ ครับ น้องออร์แกนมาจริงๆ นะครับ โอ้ นะครับ โอ้ เลขพ่ออำไหมพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ เออ เพิ่นหัวเราะเนาะ พ่ออำไหม หก พ่อเราให้เลยก็หาหัวเราะเด้ 4 5 4 5 5 นะ เราหัวเราะนะครับ ตีก็เราเป็นเก้า ตีเราเป็นห้าก็ได้อยู่ มาเลยคือว่าตีบ่ครับ อันน่าเสียดายอยู่ สำหรับพ่ออำเนาะ โอ้ย นะครับ เสียดายเนาะ เลขพ่อหมารวยไหมครับ เสียดายเนาะ เห็นไหม สี่ ใครจะเอา เราเป็นผู้เฒ่าเอาเก้าใส่ เราเอาหกใส่เนาะ เราบอกว่า 56 แล้วเราก็หัวเราะนะครับ พ่อหมารวย มันก็เลยออก 654 เออ มัน 456 นะ เสียดายนะครับเนาะ ใครทำหมารวยตีเราเป็นผู้เฒ่านำเนาะ น้องออร์แกนได้อ น้องออร์แกนกับเขานะครับ อาจารย์สมหมาย อาจารย์สมหมาย นี่แปดเนี่ย อาจารย์สมหมายเขาเก้านะครับ อ๋อ อาจารย์สมหมายเขาเก้าเด้อนะครับ อาจารย์สมหมายเขาเก้าอีหลีครับ วิ่งเก้าเขาเต็มๆ เอาแน่นอนเลยครับ สำหรับเลขวิ่งอาจารย์สมหมายนะครับ เพิ่งจะหลุดงวดเดียวเขาแล้วอีกแล้วนะครับ นะครับ อาจารย์สมหมายเฮา เลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดนะครับ สงสัยลูกศิษย์เราอิ่มหนำสำราญอีกแล้วนะครับ สำหรับอาจารย์สมหมายนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ้า หมอรวย
ครับผม
โอ้ย สร้างลุงเด้อ
ครับผม
โอ้ย ไปจับให้หมอรวยผิด แต่เอาแต่ 95 กับ 94 บัด 96 95 กับ 96 94 บัดเว้นไว้
เรียกว่า เออ เกือบสามตัวแตก
ครับ
เออ เขาเรื่องของพี่เขาอยู่ แต่ว่าเกือบมันสามตัวแตกเนาะ
เขาล่างอยู่แล้วจริงๆ ไง
เออ เออ เออ
ครับ
ได้วิ่งเขาดีเนาะ แต่ว่าไอ้เกือบมันสามตัวแตก
คันแม่นจับให้หมอรวยนี่ 94 95 96 ถึงแล้วเลย
เออ เกือบสามตัวแตกไหม
เออ เกือบมันสามตัว 495 ไป 456 เลย
โอ้
โอ้ย เนี่ยมันจับใหม่คือว่าแล้วเนาะ
ครับผม
เออ วันนี้คือวันพุธที่ไหวมากเลยหมอรวย
เอ้ย เอา บอกเอฟซีฟังดีใจได้เนี่ย
ที่เอากันไว้เลย ที่เอากันให้หมอรวยกันไว้เลย
นั่นล่ะ ผมว่าเลขตัวเดียวมันบ่แม่น มันก็ต้องมีตัวในใจบ้างอะนะ ผมว่า
ครับผม
มันก็แม่นในดอกอันว่าเฮาเสี่ยงอะนะ หมายถึงว่าเฮาให้ตัวเดียวเนาะ แต่ว่าบางทีเฮาก็ต้องมีตัวรองสำรองแบบว่าเด่นๆ อยู่เด้
ถ้าแม่นผมจับ 94 ให้หมอรวย ถ้าอยู่จับ 95 แล้วมาจับ 96 เบิ่งดู
ครับผม
นะ ที่จับ 94 95 96
ครับ อันนี้
งวดนี้ผมจับไว้ให้กันไปเลย มัดไปเลย
ครับผม
วันพุธเด้อ เต็มๆ เลย
ครับ วันพุธเอาเต็มๆ นะลูกพี่ ได้ สั่งลุงครับผม
ครับ ไอ้เลขวิ่งของวันพุธกัน 925 เด้อ
มื้ออื่นได้บ่ มื้ออื่น มื้ออื่นได้บ่ มื้ออื่น
มื้ออื่นก็ได้ครับผม ก็เลย เลยเรียกได้สบาย
มื้ออื่นเฮ็ดให้ก่อนเด้อ ถ้าเอฟซีกำลังติดตาม
มื้ออื่นนี่สิให้หมอรวยช่องแรกก่อนหมู่เลยเด้อ 2 โมง 3 โมง
ครับผม
เออ เพราะว่าบ่เคยไปลงช่องไหน ที่ให้ลงแต่ช่องหมอรวยนี่ละ
ครับผม ดีครับ
เออ ที่เฮ็ดให้งัดไปเลย โอเคเด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ
ครับผม
ช่างลุงแล้วก็ใส่ช่องหมอรวยเนาะ ช่องแรกนะครับ เพิ่นว่านะครับ มาเปิดตัว โอ้ย 495 บ่ได้กลับหัวเนาะ เอาสั่นสามตัวแตกนะครับ ตัวเลขวิ่งแล้วเข่าเด้อนะครับ ช่างลุง คือว่ามาแรงนะครับ ช่างลุงนะครับ ตัวเด่นเข้า 5 เข้า 6 นะครับเนาะ สำหรับเซียน อาจารย์ยกเนาะ ให้มา 1605 นะครับ เลขเด่นเล่าเข้าทั้ง 6 ทั้ง 5 เด้อนะครับ สำหรับเซียนยกหรืออาจารย์ยกเนาะ นะครับ เสียดาย จับคู่บ่ถืกพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาใหม่ครับผม สำหรับอาจารย์ยกเนาะ คนพิเศษ คนพิเศษในรัฐบาลไทยนะครับ 914 ซั่น 914 ออก 94 ได้นะครับ คนพิเศษ คนพิเศษได้นะครับ คนพิเศษเขาเตรียมพอรัฐบาลไทยนะครับ ปู่สังขะ ปู่สังขะรัฐบาลไทย จันลุง จันลุง อ๋อ ช่างลุงนะครับเนี่ยนะครับ กลับหัวได้เลยนะครับ อันนี้ของช่างลุง คลิปแรกนะครับของเพิ่น สำหรับช่างลุงเด้อนะครับ คลิปแรก มาแรงดีครับ เลขวิ่งเพิ่นเข้าเนี่ยครับ เลขวิ่งเข้าทั้ง 6 ทั้ง 5 ทั้ง 6 ทั้ง 9 เนาะนะครับ เออ แรงครับ ช่างลุงเนาะนะครับ พ่อสาย อ่ะ นางคำพาเลือดอาบโตนะครับ 49 มาเต็มๆ นางคำพานะครับ เลือดอาบโต มาออกลาวอีหลีนะครับ นางคำพานะครับ ให้ลาวเนาะ ให้ไทย ให้ไทยลาวเนาะ มาออกลาวมื้อนี้แทนนะครับ นางคำพา หยังกระปุ้น นะครับ ก็ถือว่าแม่ไพเขาได้ แม่ไพเด้อ เธอแม่ไพเฮา แม่ไพให้ตะต้องงวดนะครับ ถ้าใหม่ๆ เลย เอาเบิ่งน้องออร์แกนใช่ไหมครับ น้องออร์แกนนะครับ ผู้มักเลขแปลงได้อีหลีนะครับ สำหรับผู้มักเลขแปลงเด้อนะครับ 65 56 น้องออร์แกนมาอีหลีนะครับ เลขน้อยโตแต่ว่าต้องมักแปลงเนาะ เลขเพิ่นมาให้หมารวยมักจะได้แปลงตัวเลขนะครับ งวดนี้แปลงตัวเลขให้เขาอีหลีเด้อนะครับ สำหรับน้องออร์แกนเด้อนะครับ อาจารย์สมัยเลขวิ่งเขาอีหลีนะครับ เลขวิ่งเนาะ ปู่สามเงา ปู่สามเงา หัวเขาเนาะ นะครับ ปู่สามเงา คนพิเศษลาวว่าเขา แม่ไพครับ แม่ไพลาวนะครับ ลาวเห็นบ่ แม่ไพนะครับ ให้ 56 97 เนาะ มาเลยเบิ่งเนาะ เอา เลขมันคือได้สี่โตซั่นนะครับ ได้จับ 56 97 ให้เนาะ นะครับ เลขเข้า 56 นะครับเนาะ นี่ ชุดนี้เข้านะครับ เลขผีมาบอกใส่หนังสือนะครับ เลขแม่ไพมาอีหลีเด้อนะครับ 56 พี่น้องผู้ใดตัดเลขของเขามีโชคเนาะ สำหรับเลขลาวแม่ไพนะครับ แม่เขียวน้อยกฐิน ออกข้างหน้าพี่น้องเอ้ย 46 46 บอก 49 นะครับ แม่เขียวน้อย นะครับ เสียดายเนาะ นะครับ เสียดาย ปู่สามเงา ของแม่ไพคลิปแรกครับ ของแม่ไพคลิปแรกเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยลงให้ โชคดีครับ แม่ไพนะครับ ถือนำแม่ไพ 3 บาทเนาะ ดีใจนะครับผม ค่อยหน้าค่อยแก้มือครับ แม่ไพกำลังมาแรงเนาะ ช่วงนี้แม่ไพกำลังมาเด้อนะครับ ตามต่อนะ สำหรับแม่ไพนะครับเนาะ แล้วเซียนลุงเด็ดนะครับ อาจารย์สมหมายก็เด็ดคือกันเนาะ เลขพอลลี่ให้ไทยลาวไหมครับ เลขพอลลี่นะครับ ลูกชายพอลลี่มาออกมื้อนี้เนาะ เลขลูกชายพอลลี่มาออกตามหลังนะครับ เลขลูกชายพอลลี่ไทยลาวเนาะนะครับ อยู่ฝันไฟไหม้บ้านเด้อนะครับ ออก 94 ลาวมื้อนี้เด้อนะครับ เลขลูกชายพอลลี่ โอ้ย เลขพ่อหมารวยเสียดายเนาะ เลขพ่อหมารวยไหม หมารวยก็ตีบ่เป็นนะครับ พ่อลาวให้ 4554 เนาะ ลาวให้แล้วลาวก็หัวเราะเด้นะครับ ป๊าด ว่าอยู่เขาเต็มๆ น้องออร์แกนครับ น้องออร์แกนเห็นไหมครับ เลขแปลงมันเข้าตลอดนะครับ เลขหน่อยโตแต่ว่ามักออกเลขแปลงเด้อนะครับ น้องออร์แกนเนี่ย ตามต่อนะครับ ห้ามพลาดเลยเนี่ย เลขหน่อยโตน่าเล่นนะครับ แต่ว่าแปลงเลขเอานะครับ สำหรับน้องออร์แกนเด้อนะครับ ผู้ใดโชคหมานนะครับ อยากให้กำลังใจ โอ้ย เสียดายแต่พ่อหมารวยแหละ หมารวยบ่เอาพ่อใส่ พ่อลาวให้ 54 ตัวเดียวเนาะ กับ 55 ตัวกัน ตัดให้ โอ้ย นะครับ เสียดาย พ่อหมารวยให้คักแฮงนี่ ลาวให้ 54 แล้วหัวเราะฮ่าๆ ซั่น โอ้ย จะบอกหกใส่เนาะ ว่าแล้วหัวเราะไหม ว่าซั่นสิได้คักอยู่ เสียดาย เสียดายเลขพ่อหมารวยไหม เดี๋ยวจะขอลาวใหม่นะครับ เดี๋ยวขอลาวมื้ออื่น ลาวมื้ออื่น เดี๋ยวขอลาวมื้ออื่นนะครับ ลาวใส่ตัวใดมื้ออื่นเนาะ ขอลาวลาวให้นะครับ เดี๋ยวพาขอพ่อหมารวยต่อ เอาไปสัมภาษณ์ต่อ คือพากันพลาดเนี่ย หมอรวยอยู่โรงพยาบาลนะครับเนี่ย มื้อโรงพยาบาลเป็นงานนะครับ โรงพยาบาลเพิ่นจะมีงานทำบุญโรงพยาบาลนะครับ วันที่ 14 คือมื้ออื่นนะครับ เอา โรงพยาบาลครับ เบิ่งพ่อลาวเพ้อวะนะครับ พ่อลาวบ่มีแฮง โรงพยาบาล เดี๋ยวไปขอลาวใหม่ เดี๋ยวพอละไมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพา พอละไม นะครับ พอมาเลยไก่เน่นนี่แหละนั่งข้างในได้ครับ นอนเฝ้าพ่อครับมัน โอ้ยขอพอแล้วครับเมียเล่าไปคักอยู่เด้ แล้วก็หาซี่แล้วหัวหล่อนะ หาซี่หาเราสิครับ โอ้ยเป็นตีแล้วเก่าก็ได้ตีแล้วหกก็ได้เนาะ ก็สิได้สามตัวแตกเนาะสำหรับพอมารวย เดี๋ยวสิลองขอให้อีกเด้อนะครับมื้ออื่นเลขพอมารวยเนาะ นะครับพี่น้อง FC เพื่อโชคหมานเนี่ยครับคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับเพื่อโชคหมานนำน้องออแกนนำแม่ไพ่นะครับ ก็มี คุณโชคดีตามชุด697นะครับบ่ได้สังเกต เน้นไม่ ตัวเน้นครับแก้มือไหมครับเพิ่นว่านะครับ ทุนหน่อยแม่ไพ่ หลายตัว ตัดถือ3 บาทวาสนาครับ <laughs> ครับวิ่งเก้าเข่าเด้อนะครับวิ่งเก้าเข่า ถูกที่ไป20,000อีกแล้วนะครับอาจารย์สมหมาย สุดยอดเหมือนเดิมนะครับ เอาแก้มือใหม่กันพี่น้อง FC นะครับสำหรับในทาง เดี๋ยวมาเลยคอยพอให้ไม่มืออื่นขอเรียกเล่าเก่าล่ะ ขอไทยพร้อมขอลาวพร้อมเนาะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเสียดายเนาะเอ๋ยเนาะแล้วบอกคักอยู่นี่เลยพอไหม
ฮะ
พอแล้วบอกคักอยู่เลย
บอกค่ะเอาว่าเป็นซื่อ
เออ
กูยังบอกว่า
บอก FC แล้วเนาะ
เอาว่าเป็นตีเลขเป็นนี่ได้แล้วสามตัวหุ่น
เพิ่นว่าได้ก่อน54 555เด้อ
45แล้วก็ 45 45 แล้วก็
เอามัน54แล้วเนาะ เอาที่เรา 45เด้อ
เออ
เอาอีกวันว่าเราบอก54นำของมันเนาะ
ที่แรกไม่รู้อะเลขตัวนี้ล่ะ45หรือ54นี่ล่ะเราบอกแล้วก็ 55แล้วก็หัว
เออเราบอก
555
เออ
กูก็เลยว่ากูบ่กล้าซื้อว่าโอ้ยพญานี่ตัวละเด้อดอกอี
เออ
ไอ้แตนก็เลยบอกว่าเออไอ้แตนก็เลยว่าผู้เฒ่าเป็น9กับ6
ก็พ่อนี่มันตัวนี่เลย เออ
ก็เลยบอกกันว่าเฮาก็ซื้อ456หรือ455แล้วก็65 95นี่ก็เว้ากันไปนะ
เออ
บัดก็บ่กล้าซื้อบ่กล้าตัดสินใจเนาะกูก็ว่าโอ้ยมันสิแม่นบ่ล่ะไอ้แตนเราตัวซะเลย
บ่มีเงินแน่เจ้า มาเฝ้าผู้เฒ่ายันบ่มีเงินใช้
เออขอเรา ไอ้แตนมาสี่ที่แรกเลยไอ้แตนมาสี่เจ้าน่ะฮู้ทุกอย่างยกเว้นเลข เราเลยว่า45หรือ54เราเว้าขึ้นมาเลยกูก็เลยแม่มึงนี่ตัวละเด้อแล้วสักพักนึงเราเว้าอีกเราก็เว้าว่า55แล้วเราก็หัว555ซั่น
เออ
มันกูก็เลยอ้าวเลยไปซื้อเลย ทุ่มเหมือนหน้าตักโอ้ยก็เว้ากันอยู่เด้ว่า5กับ6รวย
อืม หัวเราว่าหา
ก็สั่นละใดแล้ว
เราว่าหาซี่แล้วหัวล้อ
เออแล้วหัวเราะกูเลยมีความรู้สึกว่าเขายังมีตัวแล้ว
บ่แม่นหัวล้อนี่หมายถึงว่าหาก็ได้หกก็ได้
เออแล้วว่า55 455แล้วก็555อยู่นะ
โอ้ก็หกใส่ได้การเลยแล้ว
ก็เลยบอกว่าไอ้แตนว่าอีผู้เฒ่าเนี่ยเจ้า
ข้อยซื้อได้554น่ะ
เหรอ
ข้อยซื้อได้สามตัว10 บาทพุ่นน่ะ
เออ เว้ากัน
อืมนั่งนั่งนั่ง
จะสั่นมาได้แล้วนี่ไปนั่งไง
นั่งเว้าสู่เอฟซีฟังนะ
โอ้ยกูบอกว่ามึงบ่โดนเอฟซีมึง
มื้อเนาะขอไหม
ขอไหมกูบอกกันไหมขอเรารู้สิให้
ขอ เดี๋ยวจะขอเล่าเราไหมมื้อ
เออ
ขอเล่าเราไหม
รู้ทุกอย่าง ยกเว้นเลข
เด้
45 45หรือ54เนี่ยตัวนี้
ขอที่อยากไปทาเล่าเด้
เออไอ้แตนมารู้ทุกอย่างรู้หมดบ่รู้อย่างเดียวแตะเลข
เนี่ย
เราก็เลยโพงขึ้น45แล้วก็55แล้วก็555เนี่ย เออนี่ล่ะที่เราบอกผู้ก็เลยว่าผู้เฒ่าไอ้แตนก็เลยว่าผู้เฒ่าเนี่ยถ้าเก้าเป็นเก้าเป็นหกก็เลยว่าเฮาก็เอา45 46ก็สั่นก็455 เว้ากัน้น่ะ
โอ ยเกี่ยวเป็นไพ่ซี่รวยคนยกช่องเนาะ
เออ
เท่ากับตีว่าเป็น
ตีบ่เป็นบ่เล่นเลขเนาะ
ค่อยซื้อได้หาซี่นะ ข้อยก็บ่คิดว่าเราหัวเราอย่าเป็นตีเลข
เห็นไอ้แตนซื้อบ่เห็นไอ้แตนไอ้บ่ซื้อได้ไอ้ก็นั่งอยู่หัวละนะว่าซั่น
เออ บ่
ก็เลยมาจก60 บาทน่ะเด้
คนเพ้อส่วนใหญ่สิบ่ตัวมีแต่ไห้เลย
เอาไอ้แตนเว้าว่าให้รู้ทุกอย่างยกเว้นเลขแล้วห้องขึ้นเลยน่ะ45 55 55แล้วก็หัวไปซั่น
โอ้ยเนาะเราเป็นผู้เฒ่าเก่าก็ได้
เออก็เว้ากันอยู่ไอ้แตนว่าบ่เก้ากับหก
อืม เออหรือจะแล้ว
ก็เลยว่า 45 46 49เว้ากันแล้วก็55 455เนี่ยเลขมันมีแค่นี้ที่เว้ากันนั่นน่ะ
เออ
ถ้ารวยถ้าสมมุติว่าเอื้อยเห็นเล่นเลขเป็นเอาเลขเป็นนะได้เลยสามตัวตรงๆเออ
สามตัวแล้วก็ให้ ผู้เฒ่าก็ตีเก่าแล้วก็ได้
ตีบอกไอ้แตนก็เว้ากันเลยไอ้แตนว่าผู้เฒ่าบ่เก้ากับหกเว้ากันเนาะ
เออ
เราอู้เสียดายก็ซั่นน่ะได้เลยมื้อนี้
งวดแล้วมานอนทั้งมาที่แรกออก18เตียงเรานอน
เลขเตียงเราออกทุกรอบ
มาเที่ยวแล้วก็ออกเที่ยวก่อนเลขไทยก็ออก
เออเลขเตียงที่พ่อเราออกทุกรอบ
เที่ยวก่อนมาก็ออก05เลขไทย
เออเลขอันไทยน่ะเลขอันเตียงเรางวดนี้ก็ออก
วันนี้อันเมานอนมื้อแรกออกลาวเลย18
เออเลขเตียงออกเลย
18
เดี๋ยวมื้อนี่ขอไหม บ่มีเงินคือกันล่ะสิขอไหมสิอ้อยเราไปกัน
ขอมื้อแรกเราเพื่อขอตัวมื้อแรก
เดี๋ยว ก็สั่นได้สามตัวเลยยังเว้าได้แตนอยู่ได้เว้ากันอยู่ก็เสียดายว่าซั่นเลย
เนาะ เสียใจไปสามตัวเนาะ
เว้ากันอยู่ได้ผู้เฒ่ามันก็เก้าไอ้แตนบ่เก้ากับหกเด้45ก็ยังเว้าเห็นบ่เอ่ยว่า455บ่
เออ
455 4546กันถ้าสั่นเขาก็เอาเก้าใส่เดี๋ยวเว้ากันอยู่ได้เลขมันมีอยู่เลขอยู่วนอยู่แค่นี้
อืม
ถ้าคนที่เขาเล่นเลขเป็นน่ะเขารวยเลย
อืม
เขาบอกเอ้ยเขาเล่นบ่เป็น
สวัสดีครับพี่ซี่ครับ <laughs> เหนื่อยเล่าเครียดแล้วเสียดายพอบอก45ตัวเดียว เบาเก้าใส่เบาหกใส่ แล้วบอก4554แล้วก็หัวเราะฮ่าๆไหม โอ้ยบอเลยก็ไปตี554มันเอาหกใส่กันเลยมันได้ฮอดโอ้ย ไอ้สามตัวแตกเลยพี่น้องเอ้ย เลขตาเราป่วยนะครับเราเพ้อ เพ้อแล้วก็เลยขอเลขเราหน่อยเนาะ
อืม
เสียดายเสียดาย
ถามมาได้แต่45 5 5เขานะ
เออที่หาเราหัวเราะเลย
เออ
เออ
45 5 5
หัวเราะนะเนี่ย
เออ
นี่แล้วไปเป็นปริศนาเนาะ
เออ
เพราะว่าหัวน่ะเขาตีหาเด้เขาตีหากับตีหกหอยมันก็มีหัวหาหัวหก
เออ เออ
หัวล้อคือหัวเฮานี่
อืม
หัวก็ได้หัวล้อก็ได้
อืม
อืม
นี่ก็ว่า45 5 5คนละ
อืม เสียดายอยู่ เอาขอไม่พี่น้องเดี๋ยวขอเล่าให้นะครับเดี๋ยวขอเล่าให้ เดี๋ยวไงหมูเดี๋ยวไงหมอรวย มากันมาเผาพอนะครับ นอนโรงพยาบาลกันหมดนะ เดี๋ยวนอนหมดแล้วหมดเนี่ย ฉีดยาก็ไมแต่จะตื่นเขาเดี๋ยวตื่นเพราะมันจิ้มแขวออกแล้วกล้องอยู่แม่เนี่ย เอาซะเลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ตามรับชมเนาะ ผมอยู่โรงพยาบาลก็เอาซ้ำนี่แหละนะครับขอบคุณหลายๆที่ตามรับชมครับสวัสดีครับเดี๋ยวตามกันไปเนาะนะครับขอบคุณหลายๆผู้ใดมีอะไรสงสัยบ้างครับทักทายออกมาเนาะ ผู้ใดโชคหมานำแม่ไพ่เด้อนะครับโชคหมานำน้องออร์แกน หรืออาจารย์ท่านใดนะก็ติดต่อมารวยมาได้เด้อครับเบอร์โทรก็0616737278นะครับไลน์ ID ก็5171555เนาะ เสียดายเนาะเลขรถไปเขียวหน่อยแก้กระถินก็56พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียดายบ่ได้ไปเอาเรื่องรถเนาะ เอาใหม่กันพี่น้องแก้มือกันครับสวัสดีครับ